คนปลูกข้อตายโดยเนาะเป็นเร่องของคาใช้เหตุที่เ่าปลูกข้กอต<ด>ายเลยทั้งแม่นยก็ยังโมโหเนาะโดยโดนแล้วว่าขอโทษได้หทีถาโดนแล้วใด้สามปีแล้วสามปีกว่าเป็นชิ้นน้ำเยียบร้อยมือมาวลยเขาวน้าเจ้าปลาแต่ละปีนี่ยเขก็จะดูเขากินอยู่ก่าน ไม่ได้เพื่ออยู่เพื่อกินคือกันแล้วแรงเทือกะสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FG ที่หักแพงเนาะเมื่อบายที่ฟังลาวฟังไทยประเทศนอกก็นินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง b a า b o i s Channel ผมแม่พี่น้องมาเมื่อนี้ b a า b o i s Channel ก็ได้มาหา ครอบครัวที่ว่าอายุ13ปีนี่แหละพี่น้องไอ้เนาะแต่ว่ามื่อนี้เพิ่นโบยูพี่น้องไอ้เก็ชิมาคุยกับแม่เพิ่นเนาะชิมาสอบถามเมืองลาวเมืองเป็นมาการอยู่การกินพี่น้องไอ้เนาะกับครอบครัวของเพิ่นอะไรพี่น้องไอ้เนาะเพิ่นกับครอบครัวบางก็ะทุ่มเนี่ยคือกันพี่น้องไอ้เนาะครอบกับครอบครัวน้องปานน้องปานอะไรพี่น้องไอ้เนาะสาวอายุ13ปีที่ว่าได้ลูก เนาะก็ชีพาพพ่อแม่พี่น้องเฮ้โอ้ไปลงกับแมยพผ่นเลยเนาะกระชีบกุศลศาเสียเวลาเนาะพ่อแม่พี่น้องกระชีห้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมการเป็นอยู่เงินชาติเงนแป้นผ่นเนาะมันนี้ก็ได้พี่น้องมาอัปเดตผ่นอีกทีนึงแต่ว่าผ่นวัยอยู่มันนี่เสีอัปเดตแมยพผ่นแทนพี่น้องเลยเนาะไปเบิ่งไปชมนุ่งกันเลยโดยอ้าอมาเพื่องสบายดีเด้อสบายดีลูกสาวไปทางไหนมันนี่ ลูกสาวไปหาหน้าไม้เอาลาดหน่อยมนนอยหาหน,นีิเนาะไปหาหน้าไม้ทางแมนไปหาอยู่หากินเนะั่นานั้นเลยพี่น้องไปแต่เช้าวะไปแต่เช้าอืตามตอนสิบมาจะมุง่งมุ่งคือกันนเาะประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงคอละไก่บ่ฝนไปหาก็บ่ไก่หน้าไม้ยังหน้าไม้ไผ่บ่หน้าไม้ไผ่ไปผู้เดียวไปกับหมูมยืดลกมาหน,นีได้เลี้ยงหลาน ดทางเจ้าบไร้ไปเห็ดเวียกบมางไหนีบ<อ>่บ่เราก็บไร้ไปเห็ดเวียกนะแมกินเข่าแล้วบ่กินแล้วหลานจะกินแล้วกิแนแล้วเราก็แล่นหลานอนะยู่กันกับไอ้กลมาอยู่กับลูกคนลูกก็บสี่คนลูกกบเอาพัว ยังเลือ<ว><ว>อีกชามกับซีทั้งแม่ฟัวจะใช้บ้านเดียวกันหรือเปล่าเอาฟัวบ้านเดียวแต่ผัวตายแลย้วนนออลูกสาวจะไหนเออลูกสาวอายุบ้านนี่แหละอ,อยู่เงินผัวบ่แมนเจ้ากับมีผัวแต่ว่าผัวตายแมนมันมเป็นยังไงเกือบบ่ห้องคือการจากกักริด ใจพิ่นเป็นอย่างไรพิ่นผูกคอตายอยู่ในเฮือนเห็นไหมคอตายในเฮือนนี่โดยเออเพิ่นผูกคอตายโดยเนาะเป็กเนี่ยมันก็กายใช่เหตุที่ว่าผูกคอตายโดยทั้งแม่ก็ยังโมหูเนาะโดยโดนแล้วว่าขอโทษโดยที่ถามโดนแล้วได้สามปีแล้วสามปีกว่าเป็นชิ้นนำียบร้อยหัวไหล ข้าวน้ามจำปลาแต่ละปีนี่พ่อชื่อเขากินอยู่กันครับไ่ได้พ่ออยู่พ่อกินคือกันหน้าแรงเทอกะแบบมีเงินก็ซื้อเป็นชอบชอบนึงเท่าไรันขายชอบนึงห้าหกแสนพอแล้วหาเงินในไทยหาซื้อข้าวก่าก็ดีว่ากะหาผู้เดียวนน่าแรงเทอกัลูกแบบมีงานช่างเข้าไปแล้วกัโฮมใช่กันนั่นแหละซอยกันโดย งานซื know, das e ้อเขาซื้อน้ำฮ่าคือแบบมึงไม่ได้เหตุการ์โมมีรายได้เขาแล้วเนาะมึงบ่มีนะรายได้เขาแต่ละมือหนึ่งคมือหนึ่งถ้าสมมติเราไปหาเนี่ได้มือหนึ่งก่ยโอ้ยมือละห้าชิปยังบ่มีถ้าเราไปไปถ้าไปนะมือละห้าชิปก็ได้อยู่ปะก็ได้อยู่เนาะก็ไปหาก็ได้อยู่มือละห้าชิป của nó hết nó mình, mình là mất đã bảo nào hết mất rồi cả là bùmăn lẹo này có nó rồi đinh đón tao nhà không châu có bo không muôn mà ừ. phần dù nó hay vô nó rồi thứ vợ nó phần hay เจ้าน่ะเป็นคนบ้าน,นเดือดตรงไงจ๊ะเมนเดือ่ตัวเนี้ยโมนหะน่อยนะไฮนาตากานะก้าเนี่ยมียูเนาะกับพอได้กินเมนโดยมีโบไายน่ามีถ่ายเห็ดหน้าที่ไพ,พ่พระมีเห็ดกะเห็ดแดงนี่แหละเห็ดกับลูกกับลูกไม่ขาดไทยหา กับลูกคันแรกคันมีรถมียังนะเออลูกลูกลูกชายแกมีบ่มีลูกชายมีลูกชายคนหนึ่งเนาะลูกชายหันสองผู้หญิงสองแต่โตเอวยกกหันเพิ่นเมื่อเฮือนผัวใสาวเอาคนลูกอะไรคเห็นเนาะเจ้ากัมีงัวควนมีหรถมียังหรือเปล่าบ่มีบ่มียังจะย่างเลย แมีเักไม่ได้เอารถมาจะใช้เห็ดแต่ละปีก็เอาในแร่องรถเครื่องยหญ่ในแรื่คันมีแบบมีเงินหาซื้อน้ำมันเจอยังนะขายไหนเนาะโดยหลวงเชือกับแบบเขาบรด้ทไทยแบบเขาไทยหน้าเขาเองก็เอากับมีเงินก็จ้างรถเขาคนอื่นมาให้ให้ไทยขาดปะไว้เลยก็ดำมันบกแขง แข่งก็งั้นบอนแข้งบอนพวกแข้งแล้วคันมันมีหนามก็บพวแข้งทำมันอันอันกะเอาเอาไม้ชักเอาละคันแบบมันหนามมันมาบ่ถึงคันเอาไม้ดัดไปไปปุยมันจะได้หลายในน้อยนึงเนาะโุยพอได้กินแือว่าไม่ได้ใส่ยังนี่จะพอได้กินแือว่าอะไรได้เลยเพียงแค่นอนบุกขากินกับบุฟมีเลยสมุดแบบเอาดาวปุยดาวยัง ดาวแ,แพงกาแฟเงี้ยชอบพันสี่พันห้าแบบพันเอาแบบไหนปีหนึ่งมาเลยว่าแล้วเกี่ยวเขาอะไรแบาบนีแล้วเกี่ยวเขาก่ะไปจา่ายแน่น้ำไงแบบลังเท <ใจ S 1> ือกโดยคันเฮาไปเห็นงานลังเทือกเฮากบตอนเนาะโดยลังเทือกแบบคันแบบมีลายคือเขาเฮากับไปขายแล้วกับไปจ่ายค่ปุ๋ยอ๋อเอาเขาไปเาเห็นเขาไปน้ำแล้วเนาะโดย ไดรเพื่อนน้ำนางเจ้าก็ดาวอยู่บ้าดาวดาวเท่จไก่ชอบชอบนึงชอบนึง <c oughs> บุมีเงินหลายนะ<ม>ถ้าแบบเฮามีปุยหลายมันก็ก็ได้กินก็ได้กินเดือนหนึ่เจ้าเห็ดตั้งแต่โดนโดนอยู่กับผัวพวกกันโดยเห็ดอยู่กับผัว วังอยแต่ว่าเออยังบ่ท้อเนาะก็ยังว่าแบบรุดๆแรงอันบาก็แต่ได้4คนนี่ก็แต่ผัวเจ้ายังอยู่คุณบ่โดยเออเนาะตัวผัวได้เียไป้วคือว่าทางแม่นี่ก็บ่ได้มีผใหม่ผยังก็บ่ได้มีเด้อเนาะกนี้ลลูกคนได้จ้ะ ลูกน้องปานเป็นบ,มบ,บ่มีผัวบ่้างบ่ผมมีผัวขอโทษด้วยลาวหายพันได้แล้วะ <c oughs> เรา,า,า,เ,ราปเป็นเรืเรเอไไ่องลาวเป็นนะี่เลเลาให้เป็นกให้ฟังกับแบบโบหูด้วยเนาะตอนนั้นคอยกับไปเห็นงานเห็นงานนี่สิคนน,นั่นอยู่ในเฮือนกับไอ้ก็เลยแบบมีอันนี้เลยแตบบ่ว่โบหู้ด้วยว่าไผเป็นพ่อเนาะโดย จะเวรงานมีอะไรดีเรียนจั่น็เรานักฮะอยู่คงเทพุงเทพผักใตอยู่ชวนทุเรียนไปพยาเจ้าน่ะไปผููเดียวในแรคของแนวุลภูมินะไปอยู่ชวนทุเรียนเจ้าเห็ุดได้เป็นผู้ยิ่งผู้ยังนี้เหเุากับแต่งแต่งดอกแต่งย่างอะไรบ่แล้วไปมีมือะไรแบบต้องมีผู้ชายไปนั่งเอากับอยู่แต่เอานะแบบเพตุงานกับแบบ ใชายรขาก็ขึ้นต้นเฮากับแบบเห็ดจูดใยอัยตก่นจดอยาไปอ้ยบ่หอด้พอดีได้สองสามเดือนครับได้เดือนมอดยจยใจเป็นไรายเดือนไปหัดชทนเรียนอย่างนั้นคุณเมื่อไคิดจะไปอู่่ออยากไปแต่ลำบากไปบ็่ได้ง่างๆแล้ววันนี้เนาะ กานน้อยเลยเนี่ยไปนะมีพลงกันน้อยชอยรูปมาค่ับเป็นกาบููเรื่องเลาเนาะต้องรูปเงินเอาครับอาจารลานะลองเพลงมา่นเห็นได้เนาะเห็นแล้ว ชีเดือนเนาะโดยกินเขาน้หน่อยคนนี่ก็ะกินเข้าซื้อเ้านะโดยแม่แบบแม่ตู้ไปหาเลยก็มาซื้อเนาะโดยไปกินนุมได้จ้ะกินนมแม่ปวดอวนเปิดกวาสมบูรณ์นอนอุ่นสุดห้าสื่อแน่้ สัญยาลัดฉันยาลัดด้วยช่วยฉัลยาลัดทั้งลูกเต้านี่็ไปหาเงินทุกคนมาหรือเ่าไม่ได้ไปไม่ได้ไปอยู่ในเฮือนนี่ยนะตอนนั้นก็ไปนั่นได้คนมันนะแต่ว่ามันบ่มีนะก็พากันอยู่ด้วยด้วย ย่าว่ามีคนไปหาเงินบอมฮีไปทางนอกนาที่ต่ำอยู่ใช่ป่ะยากลำบากหากินเ็หากินใช่ข้าวน้าจําปะล้ก็มื้อแต่ย่างพอได้กินอยู่่าแต่ย่งอยู่แต่กับโบราณเอ็กสี่หอดเดือนหกเดือนเจ็ดหรือเปล่าลูกไปสอยเขาอะไรแล้ว่นปันให้ กันหายพอได้กินนะโดยเจ้ากับเห็ดหน่าเจ้าเองโดยเห็ดหน้าเองกันได้สิบไปชอบชอบสิบไปสอบรวมทั้งเขาไปซอยพันดาบสิบซาสอบไม่ได้เนาะต้นเนา้พอได้กินเนาะอไดกินอะไรแบบกันห้ามไป เอาก็ะไปไขายกันเนาะกับกะไรเห็ดใบอแล้วคดคายยิ่งบะกลมกินละะกลมกินเนนะาะบะขอดยำเดือนหาเดือนหกนี้ขอดยุบ่ะกับบะหูคือกันเนาะแต่ละปีหอนยำได้ลงมเจดหลาย <laughs> แต่ละปีก <öst> <c oughs> ็เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเด็อันนี้ปีนี้แล้วแต่ปีนี้เป็นลูกออกไปซอยได้ไปซอยแต่ละลายในน้องยังเนาะโอ้ยเฮ้ยน้องนี่ดิ้นเก่งแท้เลยอยากกินนมแล้วก็จัดอยากกินเตินนั่นหรอะตื่นแล้วก็อยากกินนม คนไ<อ>ม่ไ,ได้สูแหวนชูแอวปคนไดนบ้าง่ได้สูไ,ไ,สไห่ไปยนไดนบ่ทางคือว่าทางแม่เป็นไปหาอยู่งกินนี่กัน,นก็ให้คือกัน้นอะไรแบบนี้นะตื่นมาแล้วก็เอู้ยอยากกินนมคือกันนั่อะไะแต่ก็หมดเนาะหมาเหรอนหู้อยู่ด้วยนอกบอก่บ่ก็หู้อยู่ชูไห้ไปเลยคนบวคคอยมองแม่คนไหนคนแม่ป้าเคยแม่ไปไ้าแบบว่าไ,ไ,ไปเป็นมึงมีอยู่วัน่ะ ไปเป็นมือกับบมี่แล้วแบบเราไปตอนเช้าประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงกาใมาเจกินอาไปเ้างอยากกินอะก็อยากกินนมมาแล้วไปเป็นมือถ้าแบบก็กินนมแม่เพื่อเองเนาะโดยหลานเพิ่นนี้สมลูกในลูกน้อยคนนึ่ง ไปนาเจ้าไก่พอได้ไคก็ไก่หรืยางออกไปหันก็ไปทางนี้บ่เด้อไปทางนีอยางไปหันหันบนกุขามมีต้นขามแต่ว่านาตีนบ้านดยจะได้กินนก็จะบ้านนาเจ้านี่เปนนาดิชายบ่

ถ่ายอ้ไรแบบนี้าวิจอย่าง่าค่แรกก็ออะไรคบวิจักคื้นกันอย่าบวจักเขาปลยว่ะคอยบจักเขาจักซื่อ่นนอจักบจักซื่อ่นมาทีแรกกับผู้ชายคือกันบจากซื่อ่นพิ่นี้มาจะมีคนไหนนั่มาบว กันว่ามีเรี่ยงใเจ้าคือสิบปอ้เอาหลานตันแน่นา่ะไปแล้วบ่านนี้กับไฟแล้วพูดแล้วคำพูดแล้วมาเขาติดปัญจ้างแต่จะโมงกนจะมุปงก็ไปแต่เช้าไปตันเช้าก็ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงสบเแ็ดโมงก็เลิกัเตียนก็ย่างไปเลยในในบ้านเราเนี่ยอ่ะจั อยู่ในบ้านเฮาเนี่ยบ้านเฮานี่แหละแบบเฮาปลูกมันปลูกยางอะไนได้ปลูกเป็นแบบว่าเป็นต้นมาเลยว่าเป็นเป็นยางนะกาแฟต้นทั้งหลายเฮาแบบเฮาเห็ดอันนั้นได้รถขมพดเฮากไปปลูกไปเสียดเสียดเสียดใช่ไหมเออโอ้ยยังมันเป่นยางที่น้องชอบมาก นตุ้เนาก็คุยกับพันกระดอนสมครวนเยตุ้นาหลานพันก็อยากกินนม่าฮ้อยื้อยื้อ้ยดนนทผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายโอ้ผู้ชายน้อยโอ้ก่กับต่อต่อไปเนาะเามาอัเด ไอโกเมพี่น้องบิ้งขอน้อยกินยังไงนไหนกินขนมได้กักินขนมเนางกินแต่ข่ากับนมด้วยม่ด้เนาะเนี่ยกินแนมน่ารหลครับใส่เพนเพิร์ดเนี่ยเนี่ยใช่ลใส่เพนเพิร์ดคือคือเนื้อเท่านั้สาวพั อันหนึ่งกับแบบเขาแบบได้ซื้อเป็นแพชรไงของวิญญาณนะว่าแบบจบอันนั้นมีอันนั้นก็ห้าหกสิบอ่ะทุจ้าทุจ้าลูกอ่ะขับใจเด้ออันที่หนึ่งมาขับใจที่หนึ่งยี่อ่ะไปซือมไอ้ใจเด้อที่หนึ่ยี่สิบบากแค่นั้นลูกเอ๊ะแต่ทำอะไรสิขอจบคลิปไว้ก่อนนะเนาะด้ย สบายดีเนาะสบายดีเอสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเขากลับมาโฟล์มกับแม่น้องปานน้องปานพี่น้องกันเนาะได้มาสอบถามเรื่องราวเนาะเป็นไปยังไงเป็นบ่ฮู้นะลูกพี่น้องกันเนาะเพราะวเป็นไปเรื่อกันก็ไปทำงานพี่น้องกันเนาะเป็นโบจัดอยู่กับไอ้ก้อยเด็กน้อยอะไรพี่น้องกันเลยบนะ่ฮู้ว่าพ่อแม่ก็ดีมากอาว่าริ้นน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางบ่าวบอยกะบ่มีหยังหลายพี่น้องไอ้คลิปนี้กะว้าวพื้นเรื่องราวเนาะก็อาจจะพ่อแม่พี่น้องน่าจะเข้าใจเนาะไปในหลายคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้บ่าวบอยสิขอจบคลิปไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องพบพรอกับคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องขอบท้องบ่าวบอยแชนเนลพี่น้องเลยเนาะทางบ่าวบอยจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะขอความสวัสดีและสบายดีเด้อ